สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ เบอร์เซอร์เกอร์ ไป เบอร์เซอร์เกอร์ มีตาใบไม้ด้วย เฮ้ย ตาใบไม้ ตาใบไม้ ตาใบไม้มันต้องเส้นสาย rune ใช่ไหม เล่นสาย rune เล่นสาย rune เล่นสาย rune มีคาถาหนาม เล่นสายตันไหมเอ้ย ไม่ได้ดิแล้วสาย rune นี่ สาย rune ไป เดี๋ยวผมหยิบมาก่อนเลย หยิบมาก่อนเลย หยิบอันนี้ออกมาหนึ่งกล้วยมาหนึ่งครับ ไปกันต่อฮะ แค่นี้เลย วันนี้ไปไวๆฮะ ไปตรงข้ามพิกระทะของเรามีไม้กวาดเอ้ยไม้กวาดเราเกือบแม่นแล้ว ขออีกดอกหนึ่งโอเคร้อยหนึ่งแล้วฮะร้อยหนึ่งแล้วน้อยหนึ่งเอ้ยเอ้ยกระทะกระทะกระทะตีแรง กระทะ damage สิบหน่วยของเราสี่สี่หน่วยเอง damage เราครึ่งเดียวเองฮะ ครึ่งเดียวแล้วเราติดติดพิษ ติดพิษ โอ้โหเซ็งเลย แล้วมีแส้เดี๋ยวนะ มีแส้มี Forging Hammer มีมีแส้มาไวจังเลยอะเปลี่ยนเลยไหมเปลี่ยนเลยฮะ เปลี่ยนเลย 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 ขายนี้ไปฮะ แล้วก็แส้โซ่แส้โซ่ เดี๋ยวนะเราเพิ่งเล่นไปใช่ไหมใช่ แส้โซ่แส้โซ่รีโล เออโอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ได้แส้มาแล้วผมก็เลยเล่นแส้ดีกว่านะ เดี๋ยวแส้ของเรานี่จำเป็นจะต้องใช้อะไรบ้าง เราใช้อะไรในการเร่งความเร็วนะแส้ถุงมือ ต้องใช้นะ ถุงมือแล้วก็ใจดำฮะ วันนี้ใจดำน่าจะเยอะหน่อย น่าจะเยอะหน่อยแล้วมี Fortuna Kiss มาพอดีเลย Fortuna Kiss Fortuna Kiss พอดีเลยฮะ อย่างน้อยๆเราก็แบบ เอามาทำอะไรเนี่ย เอ่อ เอามาสร้างค่า luck นะฮะ สร้างสร้างค่า luck แล้วหยิบอันนี้มาหนึ่งบลูเบอรี่เอามาก่อน แล้วก็โล่ เออโล่หนามใช้ไหมไม่ใช้ฮะ ไม่ใช้ เออฮะ เอาหยิบอะไรมาอีกนะ reroll หนึ่งทีมีแต่ช่องอะขออีกทีหนึ่ง mana orb อืมไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ แต่ผมจะทำการรวมหอยก่อน แล้วไปกันต่อครับ เกมนี้ไม่ใช้ mana orb นะฮะ ใช่ไหม แต่ Fortuna คิดอย่างน้อยเราก็ได้ค่า luck เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเล่นสาย rune กัน เรามาเร่งความเร็วให้กับ rune ของเรานั่นเองนะฮะเอาตี้ไปตรงข้ามมีหอกครับ แต่เขาเจาะเกราะไม่ได้นะฮะเราโอ้โหต้องเร่งตี เร่งตี แล้วกระเป๋าเรา battle rate ตอนครึ่งหนึ่งเลือดครึ่งหนึ่งเลือดครึ่งหนึ่งเอาตี้คลีมาสิบหน่วย คลีมาสิบหน่วย คือเขาไม่มี buff ให้เราลบด้วยนะฮะเอ้ย สายลบ buff สายลบ buff แสดงว่า อืม อ่ะ หยิบ อันนี้ออกมาหนึ่ง reroll ช่องอีกแล้ว ขออีกทีหนึ่งกล้วย อืม กล้วย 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 กล้วยสองลูกเหรอ เอาสองลูกแล้วกันฮะ reroll หนึ่งที ขออีกทีสิ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วฮะ ไม่มี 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 เพราะฉะนั้นอันนี้วางไว้ตรงนี้ อ่า โอเค หนึ่งหอยทาก วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าโอเค นอน เอ้ยไม่ใช่ หอยทากวางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีไม้บาตองครับสองอันแล้วก็สมุดอีกอันหนึ่งอืมอ่ะ ตี้ อือฮึอือฮึอือฮึ ตึ๊ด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 เออแล้วผมจะแจ้งให้ทราบนะผมก็ลืมไปเลยเดี๋ยวคือช่วงนี้เนี่ยผมจะทะเลาะกับไมค์อยู่นะฮะทะเลาะกับไมค์อยู่ถ้าสมมุติมีเสียงแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงหรือดับไปบ้างอะไรไปบ้างนะแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจนะฮะเดี๋ยวอีกประมาณสองวันสามวันผมก็น่าจะ น่าจะมาแล้วล่ะไม้ใหม่นะไม้ใหม่ฮะน่าจะมาแล้วล่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วก็ เออแครอทไม่ต้องละหนึ่งเดี๋ยวผมจัดของใหม่นิดนึงนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ก็แจ้งให้ทราบก่อนผมทะเลาะกับไมค์จริงๆเดี๋ยวแบบคือเมื่อคลิปก่อนนะก็หายไปเลยคือเสียงหายไปเลยผมต้องแบบว่าตัดคลิปหายไปเกมสองเกมอะเกมสองเกมก็เพิ่งรู้แล้วฮะเกมไมค์ผมอะมันค่อนข้างเก่านะไอตัวสวิตช์เนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องพวกคอนไอเนี่ยหน้าสัมผัสอะเวลาแบบปล่อยไว้นานๆปุ๊บหน้าสัมผัสมันเพี้ยนประมาณนั้นนะก็แจ้งให้ทราบก่อนแล้วกันโอเคเราตีไปก่อนนะเรา battle rate เมื่อไหร่ไม่รู้ฮะแต่นี้เราเดี๋ยวต้องหาใจดำให้ไวที่สุดนะสองดวงฮะ ส่วนเดโรตัสเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับวันนี้เราเล่นไม่ได้นะฮะเพราะว่าเดโรตัสมันต้องมีของที่ใช้ในการรวมของก่อนเนาะอ่านี้วางไว้ตรงนี้เอาซื้อของหมดแล้วครับหมดแล้วนี่วางไว้ตรงนี้แล้วก็นี่วางไว้นี่นี่วางไว้นี่อ่า เดี๋ยวบลูเบอรี่เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเอาขึ้นดีกว่านี่วางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่ ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีนกเฮ้ยใช่เดี๋ยวนกเขาซื้อมาหน่อยแล้วกันนะซื้อมาหน่อยแล้วกันเดโรตัสก็ไม่มีผมแอบจะได้อยู่นะเดโรตัสเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ใช้ลบ buff ง่ายนะใช้ลบ buff ค่อนข้างง่ายแต่นี้ถ้าสมมุติเราเล่น Berserker เนี่ยก็มีแค่ใจดำนะที่แบบ ช่วยช่วยให้แบบว่าเราตีแรงขึ้นนะใจดำเท่านั้นเลยเอ้ยแต่วันนี้เราคลีได้นะคลีได้ครับคลีได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร หยิบอันนี้มาหนึ่งครับเอาขวดยามาหนึ่ง reroll หนึ่งทีแล้วก็แครอทอืม หยิบมาก่อนแล้วกัน reroll ทำไมผมหยิบแครอทมาเพราะว่าแครอทมันช่วยเวลาแบบเรามีค่า luck เกินสี่หน่วยเราจะได้ empower ด้วยนะฮะผมก็เลยเดี๋ยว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 เออผมก็เลยซื้อมาเออเลยซื้อมาหยิบอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งและปึ๊บปึ๊บ แครอทวางนี้หัวหนึ่งอันนี้หัวหนึ่งหนึ่ง ดาววางนี้โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโอเคได้ไง อืมอ่ะไปกันต่อครับ ถ้าได้แครอทมายิ่งมีค่า luck เราจะได้แบบว่าสร้าง empower ได้ด้วยนะฮะไฟตรงข้ามมีดาบใหญ่กำลัง craft ดาบใหญ่เลยแต่ทีนี้เขาใช้โซ่แส้ด้วย <laughs> ไหวปะเนี่ยเราอะแล้วเราอะ damage เท่าไหร่สิบสอง สิบสองอาตีสิบสองสิบสามอะ cri สี่สิบสอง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 ห้าสิบสี่ สี่สิบสอง cri ขึ้นไปหกเจ็ดแล้วฝ่ายตรงข้ามมีลบไหมมีเขามีแส้ลบเหมือนกันนะลบ luck เราเออลบ luck เรา ลบ luck เราอ่ะโอเคหยิบอันนี้มาวางไว้ตรงนี้มี rune ช้าง ซื้อนี้มารีโล rune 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 โอ้ lucky clover ไม่ได้ซื้อนี่ล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้เอ่มอ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ สามจุดสี่ วินาทีเราจะใช้สอง luck ในการสร้างห้า random buff ฮะสำหรับแซ่โซ่แซ่โซ่วันนี้น่าสนใจเล่นได้ดีเล่นได้ดี ลอตตี้แล้วฝ่ายตรงข้ามมีลิปซอ <laughs> คือแบบคือมันมันอย่างกับขั้วตรงข้ามมาตี้ เออโอ้โหเราก็ฮิวแรงเหมือนกันนะเนี่ยฮิวแรงฮะฮิวแรงฮิวแรงหยิบอันนี้มาหนึ่งอันนี้ต้องใช้ไหมเหมือนจะใช้แหละล็อกอันนี้ไว้อันนี้มาปุ๊บอันนี้วางนี่นี่วางนี่เออจะว่าไปผมต้องตาเสือ มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตาเสือมาแล้วฮะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้มันมันไม่ได้ trigger กับตาเสือสิตาเสืออยู่ในช่องว่างเขาบอกว่ามีโอกาสได้ buff เพิ่มขึ้นเออเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 หอยทากครับวางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่อันนี้วางนี่ตาเสือเอามาวางไว้ข้างนอกฮะแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้เออมันเน้นปะตาเสือ เอ้ยเดี๋ยว นกเขาอยู่ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามมี <laughs> มีโล่หนามมีฮีโร่ลองซ้อนฮะมีฮีโร่ลองซ้อนเดี๋ยวเขาเปิด battle rage แล้วเราแรงนะเขาแรงนะเนี่ยแรงมากเลยแรงมากครับเราเราต้องรีบลบหนามเขาทิ้งอ่ะลบหนามเขาทิ้งเลือดเราเหลือห้าสิบเราเปิด battle rage เหมือนกันแล้วเราตี ตีโอ้โหเราคริได้ฮะคริได้คริได้ไอ้นี่ล่ะโอ้โหเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ buff ได้ double อืมมัน มันน้อยไปหน่อยอะ น้อยไปหน่อยแต่ก็แบบ ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะ trigger กับอะไรให้มันดีดีเท่าเท่านี้อีกแล้วนะฮะอ่ะนี่วางไว้ตรงนี้แล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะเอาเป็นแบ็คแทกูล่าแล้วกันเพราะว่าเราได้ไอ ไอ funny pack เยอะนะฮะหยิบอันนี้มาหนึ่งแล้วก็นกเขาหนึ่งเอาล็อกอันนี้ไว้ด้วย อืม เอาสิ <laughs> เออ หาที่วางก่อนอันนี้วางวันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้เออฮะ นี่หนึ่งนี่สองแล้วก็ดาววางวันนี้อันนี้ อันนี้ใส่ใส่ค้อนนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่โอเค ไปกันต่อครับชาแมนมาร์กจะได้แบบ trigger ไวๆหน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมหาช่องหนึ่งช่องเอามาใส่นกเขาเอามาใส่นกเขาฝ่ายตรงข้ามโอ้โหมันดูละลานตาไปหมด <laughs> ละลานตาไปหมดเลยแล้วฝ่ายตรงข้ามมี max เลือดอยู่ร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดโอ้โหแล้วหัวทีเดียวแตกเลย ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เอ้ยมีแครอทด้วยล็อกอันนี้ไว้ซื้อนี้มาก่อนนะแครอทซื้อมาเอานี้ซื้อมาอ่ะแล้วนกเขาผมจะไปวางไว้ไหน ผมว่าเอาออกมาสักอันดีกว่า ออกมาสักอันนึงฮะแล้วนกเขาวางไว้ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไดโซแซมาฝ่ายตรงข้ามเล่นสายคอนสตันนะคอนสตันเรามีค่ารักอยู่สี่หน่วยวู้หยุดไปเลยฮะหยุดไปเลยแล้วมันก็ไวอยู่นะไวอยู่ฮะ หนึ่งจุดสี่ วินาทีแล้วเลือดเราหายไปครึ่งนึงแล้วฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะพอดีฮะเราดูดเลือดไม่ได้ดูดเลือดไม่ได้เอาเปิดไปเถอะเราดูต่อดูต่อปุ๊บ battle rage เราหมดฮะหมดอือคือไปร้อยยี่ แม่ อ่ะ มีมังกรด้วยฮะ อ่ะ หยิบอันนี้ออกมาหนึ่ง นี้หนึ่ง นี้หนึ่ง อยากวางไว้อยู่นะ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้นี่แล้วกัน อ่ะ บลูเบอรี่ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะ บลูเบอรี่ มีนกเหยี่ยว นกเหยี่ยวมันสายครินะ นกเหยี่ยวมันสายคริ เรามี stun อันเดียว ดามีดก็ไม่ใช้ มีดก็ไม่ใช้ อืม อ่ะ ซื้อมาหน่อยแล้วกัน รีโล ล็อกอันนี้ไว้ <laughs> ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ เออ คือเราคริอยู่แล้วนะ คริอยู่แล้ว อยากได้ไงประเด็นน่ะ คือประเด็นคืออยากได้ เออ อันนี้เดี๋ยวเว็บหน้าค่อยเจอกันนะครับ ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้าม เออเขามี lightsaber lightsaber แล้วก็ moon armor light and moon sword and shield light and moon light เอ้ย แล้วจะว่าไปให้หัวใจดำเรานี่ยังไม่มาเลยใช่ไหม ยังฮะ ยังเราตี ตีไม่เข้า เราฮิวขึ้นมา ฮิวมาเราตี สองที ขออีกที เรียบร้อยฮะ เออ จะว่าไปใจดำเราไปอยู่ไหนเนี่ย เอานี้มา ปั๊บ ไอหูนี่ไม่เอาฮะ รีโล หยิบอันนี้มา ขออีก ตาช้าง หยิบมา รีโล ตาหมาป่า นี่ไงหัวใจ ตาหมาป่าไม่เอานะฮะ ไม่เอารูนนี้ขายไปเหลือสองบาท สองบาท สองบาท เอาบลูเบอรี่ อันนี้ผมซื้อมาทำไมเนี่ย <laughs> บางทีผมก็งงนะ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยฮะ เอาบลูเบอรี่ขายไป แครอทขายไปซื้อนี้มาฮะ ซื้อนี้มาปุ๊บวางไว้นี้ปั๊บ รูนช้างวางนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปกันต่อครับ เราจะได้แบบ stun ไง stun เยอะๆหน่อยฮะ stun เยอะๆหน่อย cooldown สามวินาทีในการ stun ด้วย เลือดเราเหลือเหลือยี่สิบ สิบ โอ้โห อะไรเนี่ย ยังมาแพ้ตอนปลายเกมอีกแล้ว อืม โอเค ได้ใจดำมาแล้วฮะ เรามีธาตุมืดไหมอ๋อ มีนกกระยางตรงนี้ฮะ นกกระยางตรงนี้เป็นธาตุมืด อ่า วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยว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 เออ เราแบ่ง แบ่งกันวางอะ แบ่ง แบ่ง แบ่งกันวาง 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 นกกระยางผมวาง ตรง ตรงนี้ได้ ได้หัวหนึ่ง ตรงนี้อ่ะ เอ้า วางไม่ได้ วางไม่ได้ เดี๋ยวผมหาช่องเพิ่มก่อน รีโล ขออีก นก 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 อืม อันนี้วาง <laughs> มันวางได้นะ แต่แบบ คือผมก็จัดของซะ แบบเนี้ย รีโล นกอีกตัวหนึ่ง อันนี้ น่าสนใจนะ น่าสนใจ แต่ แต่เราใช้ ไอ้นี่อยู่ไง เออ ไหนนะไหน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  Ranger ฮะ Ranger ปุ๊บ ตัวนี้ฮะ เราใช้ตัวนี้อยู่ เราใช้ตัวนี้อยู่ อืม ถ้าสมมติผมใช้ตัวนี้ปุ๊บ เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนไป lifesteal เออ ทำสักอันหนึ่งดีกว่าฮะ ขอสักอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ reroll หนึ่งที ผมอยากได้ช่อง <laughs> อยากได้ช่อง อ่ะ ไม่เป็นไร วางนี้ก็ได้ฮะ นี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมี Darksaber อุ้ยนี่มัน combo กันกับ Cursed Dagger ฮะ Darksaber กับ Cursed Dagger แต่เขามี Bloodthorn ด้วยนะฮะ แต่ของเรามีปัญหาเรื่อง stamina ของเขามีไหม มีปะมีปะเอ้ย สูสีปะสูสีปะสูสีเราเปิด เปิด Battle Rage เราตีสองตีสามตีสี่โอ้โห เกือบเช้านะฮะ เกือบเช้า อืมอ่ะบลูเบอรี่เรามีลูกหนึ่งซื้ออันนี้มาแล้วกันอ่ะโอเค ซื้อมา reroll หัวใจหนึ่งดวงฮะ หัวใจหนึ่งดวง อันนี้ก็ซื้อมาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ ไหนๆก็ไหนๆ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อืม หรือว่าวางอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ได้หมดแหละ ได้หมด อ่ะ โอเค ไปกันต่อครับ wave ที่สิบห้าครับ ฝ่ายตรงข้ามมีขวานใหญ่ของเราก็มีแส้เหมือนกันนะ แส้ของเรานี่จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun stun ปึ๊บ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 มี cooldown ด้วยนะประเด็นอะมี cooldown ด้วยฮะ แต่เราใส่ไปสองอันไง นี่เราลบ buff ฝ่ายตรงข้ามมาเลือดเราเหลือครึ่งเดียว ครึ่งเดียวเราเปิดเป็นทะเลพร้อมกับอมตะ พร้อมกับอมตะเราตี เออ เลือดเต็มเหมือนเดิมฮะ เลือดเต็มเหมือนเดิม แล้วก็หยิบอันนี้ออกมา reroll หนึ่งที หยิบช่องมาเพิ่มอีกหนึ่งช่อง อันนี้ขึ้นไปฮะ ขึ้นไปแล้วผมต้องหา Corrupted อีกอันหนึ่ง ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อครับ wave ที่สิบหกฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีอีกา เอาเอาดิ อีกากับนกกระยางฮะ นกกระยางกับอีกา เอ้ย เรา เรามีนี่ มีแวมไพร์ฮะ ฝ่ายตรงข้าม stun ไปหนึ่งวินาที อีกาเรายังตีอยู่ ตีอยู่ แล้วอีกามันขโมย luck เรานะ ขโมย luck เราฮะ มันเป็นมือที่สาม มันขโมย luck เรา เราตี ตีสวนไป ตีสวนไป Empower เราขึ้นสิบเจ็ด ยี่สิบ เราตีสวน ตีอีกทีนึง เออ ปกติเราเล่นแส้กันเก่งขนาดนี้ไหมเนี่ย อารมณ์เหมือนประมาณว่าผมก็ลืมไปแล้วว่าแส้มันเล่นเก่งขนาดนี้หรือเปล่านะฮะ นี่วางไว้ตรงนี้ reroll ล็อกอันนี้ไว้ ไปกันต่อครับ wave ที่สิบเจ็ดแล้วฮะ ใจดำได้แค่อันเดียวเอง ได้แค่อันเดียวฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีเกาะอยู่สามร้อยกว่าๆฮะ เราติดน้ำแข็งไป เลือดเราเหลือครึ่งเดียวเราเปิดแล้ว <laughs> เปิด เปิด Battle Rage เปิด Battle Rage แล้วฝ่ายตรงข้ามยังมีเกาะอยู่ เกาะอีกเป็นร้อย แล้วเราหมดแล้วฮะ แล้วหมด หมดเลย หมดเลย <laughs> โดนน้ำแข็งเยอะเกินนะฮะ โดนน้ำแข็งเยอะเกินไปต่อไม่เป็นเลย แล้วมีตา ตาเสืออีกอันเหรอ ตาเสือหยิบอันนี้มาหนึ่ง อันนี้มาสอง หยิบมาทำไมไม่รู้ฮะ หยิบอันนี้มาอีก reroll หนึ่งที มีถุงมืออีกข้างหนึ่ง wave ที่สิบแปดแล้วด้วยฮะ สิบแปดแล้ว แล้ว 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 เอาไงสิ คือมันวางไหน วางนี่ แทนหอย แทนหอยขมของเรานะฮะ แล้วก็ อันนี้ผมจะวางท่าไหนดี วางท่านี้ หนึ่ง สอง ได้ไหม อืม หรือว่าวางท่านี้ แล้ววางตรงนี้ เอ่อ ถุงมืออยู่ตรงนี้ หนึ่ง และสอง เอานี้วางไว้ตรงนี้ นี่เหยียบลงมาหนึ่ง แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ หอยทาก หอยทากวางไว้ตรงนี้ แล้วเสือ เสือ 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 เสือถ้าสมมุติไปใส่บอกสิบ debuff ทุกทุกสิบ debuff ที่สร้างมาจะได้ได้โล่สี่หน่วย เราได้ buff เยอะขนาดนั้นไหมอะ ต้องถามว่าเราได้ buff เยอะขนาดนั้นหรือเปล่า ไอ้เจ้า Heart of Darkness เนี่ยมันขโมย buff สอง buff นะฮะสอง buff แต่ตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อคุณมีการสร้างสิบ buff นะฮะ ไอ้ตัวนี้ล่ะได้ห้า buff มันต้องเด้งสองทีนะมันจะถึงได้สิบ buff อ่ะ เออ คือถ้าสมมุติผมไว้ข้างล่างเนี่ย มันจะช่วยให้แบบว่าผมได้ buff double พูดยากอ่ะ พูดยากเลย รีโล หมดแล้วฮะ หมดแล้วหมดแล้ว เอ้ยโห ออกมาตาสุดท้าย อะไรครับเนี่ย เอา Lucky Clover มาฮะ แล้วก็ยังชั่งใจอยู่ดี ผมลองดูไหม เดี๋ยวผมลองสังเกตดูแล้วกันนะว่าตาเสือมันใช้ได้ขนาดไหนนะฮะ ไปกันต่อครับ ตาเสือสร้างสร้างสี่โล่ สร้างสี่โล่ สร้างสี่โล่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ได้สี่ ได้สี่ ปึ๊บ ได้สี่ เออ มันก็เด้งทุกครั้งนะ เอ้ย มันก็เด้งเยอะอยู่ เยอะอยู่ แต่มัน มันน้อยไปหน่อยฮะ สี่โล่อะ สี่โล่ แต่มันก็เด้งอยู่นะ เด้ง <laughs> เด้งมาแล้วหายไป แล้วฝ่ายตรงข้าม ดูมัน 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 <laughs> ดูมันเด้ง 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 อ่ะ เรา เราเปิดอมตะ เปิดอมตะ เราหวดบ้าง หวดบ้าง หวด เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 <laughs> ตอนนี้ เฮ้ย มันฉิวเฉียดนี่คือยังไงวะ เดี๋ยวขอใหม่อีกทีที่ผมแบบดูไม่ถนัดเลย มันเกิดอะไรขึ้น มันไวมากเลยฮะ มันไวมากๆเลย อ่ะ อันนี้รูดไป ปึ๊บ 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 แล้วดูเขาเด้ง ดูเขาเด้ง แล้วดูเรา ดูเรามีอาวุธอันเดียว เราตี ฝ่ายตรงข้ามเลือดสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าของเราขึ้นในห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ เราตี ตี สองร้อย ร้อย สองร้อย ร้อย สองร้อย ปึ๊บ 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 มันเหมือนมันจะวูบ มันเหลือยี่สิบ เมื่อกี้ เห็นเห็นนะ ยี่สิบ แล้วมันก็พลิกล็อกออกมาจนได้ฮะ เฮ้ย ไอ้ยังวะ <laughs> เฮ้ย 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 คือแบบมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอ <laughs> คือเหมือนหลับแล้วกลับมาได้อ่ะ <laughs> นะครับ คือผม damage ร้อยกว่า เออ แล้วผมก็ไม่ได้ดูเสือผมเลย เสือผมทำงานได้ดีไหมเนี่ย หืม อ่ะ เดี๋ยวดูเสือบ้างนะฮะ ดูเสือ ปึ๊บ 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 อ่ะ เสือ อ่ะ ค่อยๆเด้งสี่ฮะ เด้งสี่ อ่ะ เด้งสี่ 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 ค่อยๆเด้งไป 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 โอ้โห มันช้าจัดเลย ช้าฮะ ช้าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ สำหรับแบบ เออ เอาไปเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรดีกว่า แล้วเราได้ buff มา ดู ดู ดูมันเด้ง เด้ง เด้ง อือหือ battle rate มันไม่สู้ฮะ battle rate ไม่สู้ เรา critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ battle rate ไม่สู้ สู้กระทะ <laughs> เอ็กคาลิเบอร์ไม่ได้ แล้วดู buff มาดิ heat สี่ร้อยกว่า แล้ว empower อีกห้าสิบหน่วยฮะ ทั้งๆที่มันมีแครอทแค่อันเดียวฮะ แครอทแค่อันเดียว โอ้โห heal เจ็ด gain สอง buff คัพเค้กด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ คัพเค้กมันนับเป็น food ไหมเนี่ย เฮ้ย เป็น food ด้วย ถ้าสมมุติคัพเค้กผมมาวางไว้ตรงนี้มันน้องๆชีสเลยนะ แต่มันไม่ได้ออกมาง่ายขนาดนั้นนะครับเค้กอะอย่างว่าแหละ โอเค เดี๋ยวไปตีกับชาวบ้านกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อืม history ครับ ไป ฝ่ายตรงข้ามมีคาถาคัพเค้กฮะ เดี๋ยวลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า ฝ่ายตรงข้ามมี Water Elemental ฮะ แล้วก็มี Holy Spear เออ มีอาวุธสามชิ้น มี Hungry Blade ด้วยฮะ แล้วก็แบบเขินน่ะ ลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า ผมต้องซ้อมพูดใหม่ไหมเนี่ย <laughs> ต้องซ้อมพูดใหม่อ่ะ ต้องซ้อมพูดใหม่ เอาตีไปก่อนนะ เหมือนจะตีช้านะ ตีช้า เลือดเรายัง ยังไม่ถึงจุด battle rage นะฮะ แต่เราฮิวอ่ะ ฮิวเล็กฮิวน้อยนะ บวกสี่ บวกห้า บวกนู่นนี่นั่น เออ อ่ะ โอเค เรามีหัวใจดวงที่สอง ปั๊บ อืม โอเค เปิด เอ้ย เปิดอมตะก่อนนะฮะ เปิดอมตะเราหวด เป็นร้อย เป็นร้อย ร้อยยี่ อืม โอเค ตอนนี้เราคี คีร้อยอ่ะ คีร้อย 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 เออ พี เออ ฮิว ฮิว แอมพลิฟาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัส stamina regen อีก ยี่สิบห้า มาจากไหนเนี่ย อืม เอาจริงๆผมก็ยังงงๆ ไอ้นี่มันมาจากไหนเนี่ย มันคลิกดูได้ไหม หรือว่าไอ้นี่ mana heal amplify ปึ๊บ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  heal more อันนี้มันบอก มันเป็นไอ้นี่ไง stamina regen stamina regen regen ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ไอตัวนี้แหละที่แบบผมยังแบบงงๆอยู่นะ งงๆอยู่ฮะ มันต้องไปหาดูที่ไหนเนี่ย mana ชึบ เอ้ย stamina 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 เออ ตัวเลขนี้จะว่าไปผมก็เห็นมาสองครั้งแล้วนะฮะ เอ้ย นี่ไง stamina stack give ห้าเปอร์เซ็นต์ stamina regeneration นะ จากเล็ก เออ แท็ก แบ็คแท็กูล่า แบ็คแท็กูล่า กระเป๋าใบละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ อยู่นี่เอง ไปกันต่อครับ ไป ฝ่ายตรงข้ามมี Heart of Shield ฮะ แล้วก็ Shield วาโลจะเป็น Shield mana แล้วเขาแบบมีเต่าไง มีเต่าฮะ แล้วก็มีบลัดทอนอันหนึ่ง อุ้ย สายแวมไพร์ สายแวมไพร์ แต่มันหนักหนาสาหัสที่เขามันมีโล่นี่แหละ ดูดิ โล่มันเด้ง โล่มันเด้ง stamina เราหมดแล้วฮะ เรามีกล้วยสองลูกนี่ใช้แทบไม่ทัน Empower ขึ้นไป สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ฝ่ายตรงข้ามมีโล่ขึ้นมา สองร้อยสี่สิบ ยังตีไม่แตก ตีไม่แตก ตีแตกยัง แตกยัง เต่ากำลังวิ่งอยู่ วิ่งอยู่ เรารีบหวด รีบหวดเลย รีบหวด รีบหวด สามร้อย สามร้อยกว่า สามร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ตี ฝ่ายตรงข้ามสร้างกอมาอีก Empower เราขึ้น สี่สิบห้า เราตี ตี ตี Empower มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย เยอะจริง เยอะจริง เยอะจังฮะ ห้า random buff แล้วค่า luck เรามี สี่สิบสาม หน่วย ฮะ อยู่ไหน แครอทเหรอ แครอทใช่ไหม นายใช่หรือเปล่า เออ นายใช่หรือเปล่า แบบเยอะจังเลย อ่ะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่าย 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 เดี๋ยว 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 ขอผมทำใจแป๊บหนึ่งได้ไหมแบบขอทำใจสักสามนาทีอ่ะ เออคือแบบคือภาพต้องต้องเตือนก่อนนะว่าภาพที่จะได้เห็นต่อจากนี้คือมันรุนแรงนะ <laughs> อาจจะต้องกำหนดเรทอายุให้ดูอะว่าเออมันจะแบบว่าโหดร้ายขนาดไหนนะเอาสักสามสิบบวกแล้วกันสามสิบบวกแล้วกันนะปึ๊บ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 โอเคเด้งทีเดียวบัฟผมหมดเลยฮะ หมดเลยแล้วผมติดน้ำแข็งสามสิบหกแล้วไอ้ไอ้นี่มันสะท้อนน้ำแข็งใส่ผมอีกเนี่ย สิบ ดูนะฝ่ายตรงข้ามมีน้ำแข็งอยู่สิบหน่วยเด้งมาสี่อย่างละสี่หน่วยอย่างละสี่หน่วยผมติดน้ำแข็งไปห้าสิบหน่วยแล้วผมขอเร่งเวลาแล้วกัน เร่งมาเร่งเวลามาที่หนึ่งวินาทีฮะ ตึ๊ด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 แล้วฝ่ายตรงข้ามไม่เล่น buff ด้วยนะคือเขาไม่มี buff เลย ไม่มี buff เลยแล้วแบบเราติดน้ำแข็งร้อยกว่า ร้อยกว่า battle rage ด้วยอะ ตีกี่วิสามวิสี่วิ สี่วิหกวิหกจุดเก้า ติดน้ำแข็งโหดจัดตีเจ็ดวินาทีฮะเอาอะไรไปเล่นครับท่าน เออเอาอะไรไปเล่นแม่ อ่ะขออีกครั้งแล้วกันนะฮะฝ่ายตรงข้ามเล่น อ่า adventure มีกูเบิร์ดอยู่สามตัวมี Frostbite ด้วยนะฮะแล้วก็มีหอกมีหอกมีนกกระยางตัวหนึ่งแล้วก็มีเต่าฮะมีเต่าแต่แท็กแท็กกับไอโล่แค่เดียวนะฮะแล้วเราได้ buff มา เราตี้เรา cri แล้วตอนนี้เรา cri ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะเราตี้ห้าสิบกว่าอ้าว damage เราสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าฝ่ายตรงข้ามมีการลดลด damage ไงลด damage เรา cri ร้อยแล้วร้อยหกร้อยหกเก้าสี่ตีร้อยยี่สิบฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ